สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะครับ แบบจำลองประตูเปิดปิดด้วย Remote Control นะครับสำหรับตัว Remote Control ที่เราใช้ในการควบคุมนะครับเป็นรีโมทแบบอินฟราเรดระยะไกลนะครับ ซึ่งรีโมทอินฟราเรดนี้นะครับก็จะมีปุ่มหลากหลายมากให้เราเลือกใช้งานนะครับ แต่ว่าในที่นี้นะครับเราจะใช้แค่ปุ่มที่ 1 กับปุ่มที่ 2 เอาไว้ในการควบคุมการทำงานเท่านั้นนะส่วนปุ่มอื่นๆเนี่ยก็ไม่มีผลอะไรนะครับ ถ้าเกิดเรากด ฉะนั้นนะครับปุ่มที่ 1 ก็คือ นะฮะแป๊บนึงปุ่มที่ 2 ก็คือเปิดนะครับ ปุ่มที่ 1 ก็คือปิดนะครับ ซึ่งการเปิดปิดเรานะครับก็จะใช้ ในส่วนของ servo motor นะครับ สีฟ้าตัวนี้นะเอาไว้เป็นตัวหมุนคันโยกนะครับทำให้เกิดนะครับการหมุนของคานตัวนี้ซึ่งจะไปทำให้ตัวบานประตูนะครับที่นะครับติดกับบานพับตัวนี้ครับเปิดปิดได้นั่นเองนะครับสำหรับตัวรับรีโมทในที่นี้นะครับผมเราใช้ IC เบอร์1นะครับก็คือเป็น IC ขนาด 3 ขา หรือว่าเขาเรียกว่าบาร์รับอินฟราเรดนะครับเป็นตัวรับลำแสงจากตัวรีโมทนะครับเมื่อรับลำแสงได้ปุ๊บนะครับก็จะมาถอดรหัสเป็นข้อมูลแต่ละเฉพาะปุ่มนะครับซึ่งรีโมทแต่ละปุ่มเนี่ยก็จะมีรหัสแต่ละปุ่มเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับเป็นเลขขนาดฐาน 16 ขนาด 32 บิตนะครับเราก็เลยทำการเขียนโปรแกรมให้ถอดรหัสแต่ละปุ่มนั้นออกมาแต่เนื่องจากว่าประตูนี้นะครับมันมีแค่ 2 สถานะก็คือเปิดกับปิดนะครับเราก็ใช้ปุ่มแค่ 1 กับ 2 เท่านั้นนะครับสำหรับตัวรับรีโมทนะครับเมื่อรับสัญญาณรีโมทได้แล้วนะครับก็จะส่งสัญญาณไปที่ Arduino Uno ของเรานะครับซึ่งขาของรีโมทขาของตัวรับรีโมทครับก็จะต่ออยู่ที่พอร์ตขา 11 ตัวนี้นะครับเมื่อมีสัญญาณเข้ามานะครับในโปรแกรมก็จะทำหน้าที่ในการถอดรหัสออกมาเป็นค่าของ Data เฉพาะปุ่มนั้นๆนะครับแล้วก็มาเขียนเงื่อนไขให้มันเปิดหรือปิดตาม Data ที่ของรีโมทนั้นเข้ามานั่นเองนะครับจริงๆแล้วนะครับของรีโมทเนี่ยสามารถใช้เป็นรุ่นอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันฉะนั้นถ้าเกิดว่าเปลี่ยนรุ่นของรีโมทก็ต้องมานั่งตั้งในส่วนของ Data ที่จะเข้ามาใหม่นั่นเองฉะนั้นนะครับรีโมทตัวนี้เราก็เลยล็อกเอาไว้กับรีโมทของตัวนี้นั่นเองนะครับสำหรับ servo motor ของเราใช้ขนาด 5 โวลต์นะของ Tower Pro นะครับเพ่งติดกับตัวคานที่จะทำหน้าที่ในการดึงและดันในส่วนของตัวคานประตูตัวนี้เนี่ยเองนะครับสำหรับแหล่งจ่ายไฟนะครับก็จะใช้ในส่วนของนะครับอะแดปเตอร์ 12 โวลต์นะครับที่ต่อเข้ากับแจ็ค ในส่วนของแจ็คสีดำตัวนี้หรือว่าถ้าเกิดไม่มีอะแดปเตอร์นะครับก็สามารถใช้เป็นที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับต่อกับตัวพอร์ต USB ตัวนี้ก็ได้เช่นกันซึ่งตัวชาร์จโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็จะมีไฟออกมาอยู่ที่ประมาณ 5 โวลต์นะครับซึ่งเอา 5 โวลต์ตัวนี้สามารถเข้ามาเลี้ยงระบบได้อย่างพอเพียงนั่นเองนะครับสำหรับการทดสอบการใช้งานก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับเพียงแค่จ่ายไฟเข้าไปในระบบนะครับแล้วก็เมื่อเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับเมื่อไฟเข้าแล้วก็จะเห็นนะครับไฟสีแดงตรงนี้ติดขึ้นมานะครับเมื่อไฟสีแดงตรงนี้ติดนะครับเราลองกดรีโมทนะครับเมื่อเราลองกดรีโมทเนี่ยนะครับก็จะเห็นไฟอีกดวงหนึ่งกระพริบ นะครับนั่นหมายความว่าตัว Arduino Uno เนี่ยสามารถที่จะรับสัญญาณได้นะครับฉะนั้นเนี่ยสามารถดูได้เลยว่านะครับรีโมทของเราถึงไม่ถึงก็คืออยู่ที่ไฟตัวนี้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่รีโมทตัวนี้นะครับก็จะไกลเป็นระยะ 10 เมตรขึ้นไปนะครับสำหรับหมายเลข1นะครับเรากดหมายเลข1นะครับก็จะเป็นการปิดอยู่แล้วนะครับถ้าปิดอยู่แล้วก็ปิดอยู่นั่นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดกดหมายเลข2ก็จะกลายเป็นเปิดออกมานี้นะครับถ้าเกิดกดซ้ำนะครับก็จะเปิดอยู่นั้นนะครับมันจะไม่ toggle แต่ว่าถ้ากดอีกครั้งกดหมายเลข1อีกอันหนึ่งนะครับก็จะปิดสำหรับระยะนะครับอาจจะต้องไกลนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดจี้เข้าไปใกล้ๆเนี่ยอาจจะทำให้ข้อมูลที่อ่านได้เนี่ยเพี้ยนได้นะครับแต่อาจจะต้องระยะสักประมาณเมตร2เมตรนะครับเอาไว้สำหรับในการ สั่งให้เปิด และปิดนั่นเองนะครับตรงส่วนนี้ครับจริงๆ Remote ตัวนี้สามารถประยุกต์ใช้งานได้หลายแบบนะครับอาจจะเปิดปิดพัดลมเปิดปิดไฟอะไรก็ได้แต่ในที่นี้นะครับเป็นเปิดปิดประตูนั่นเองนะครับ ครับผมขอจบการนำเสนองานนะครับแบบจำลองเปิดปิดประตูด้วย Remote แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ